เร็วๆเร็วๆฝนจะตกแล้วเร็วๆกินน้ำแข็งแล้วเดี๋ยวกินข้าวลูกมามากินน้ำแข็งลูก เร็วๆมากินน้ำแข็งเร็วชื่นใจชื่นใจเร็วลูกมาน้ำตาลมากินน้ำแข็งลูก สามสีมาแม่ตาลมาลูกมา รีบกินเร็วๆเดี๋ยวฝนตกแล้วอดกินเร็วๆลูก เร็วๆรีบกินเลยลูก กินเลยลูกอ่ะ อ่ะหมาม่าให้ลูกอ่ะ อ่ะอ่ะลูกอ่ะ กินเลยลูก โอ้พี่วัวต้องกินกับพี่น้ำตาลเหรอลูกเอออ่ะน้ำตาลครับหมามามาหมามาเทให้ลูกโอ้อ่ะกินเลยลูกกินเลยลูกกินเลยลูก กินเลยลูกอ่ะน้ำตาลกินข้าวครับ กินข้าวครับ เก่งมากลูกอ่ะดาวกินดีๆปากรั่วนะเราเนี่ยหกทุกทีเลยกินดีๆสิลูก กินดีๆสิลูกหืม กินดีๆลูก อืมกินแล้วลูกน้ำตาลกินลูกแล้วมากินน้ำแข็งลูกนี่น้ำแข็งอยู่นี่เนี่ย อ่ะกินซะลูกกินซะ ตาลแม่ตาลขาเจ็บแม่ตาลนอนกินลูกอ่ะ แม่ตาลนอนกินเลยลูกอ่ะนอนกิน กินซะลูก กินเลยกินเลยจะได้มีแรงลูกน้อยรีบกินเลยลูกเออแม่แดงกินกับลูกป่ะฝนจะตกแล้วเร็วๆรีบกินลูก เอ้ยไม่ทำลูกสิลูกไม่ทำลูกลูก เอาไปให้ให้ตัวน้อย ไปให้ตัวน้อยแล้วแม่ให้แม่แดงอันหนึ่งไป อืมเนี่ยลูกอ่ะอืม อันเนี้ยสองอันเนี่ย เนี่ยสองอัน เอาให้ตัวน้อยแล้วก็ของแม่แดงด้วยอ่ะแม่ให้อ่ะเอาไปสิ เอาแม่ให้ลูกอ่ะ <laughs> อ่ะแม่วางไว้ตรงนี้นะ แม่ให้ลูกสี่อัน อย่างนิ่ม เร็วๆกินเร็วๆเดี๋ยวมีคนแย่งเร็วๆเดี๋ยวมีคนแย่งเร็วๆลูก <laughs> คนอื่นเขากินอย่างกรอบได้น้ำตาลจะกินแต่อย่างนิ่ม หมดยังหมดยังดูสิมีคนจะแย่งดูสิมีคนจะแย่ง <laughs> ตาลอ่ะแม่ให้ลูก เออ ให้ดาว แม่ให้ตัวน้อยอ่ะสองอัน กินเลยลูก โอ้มีแม่มาคุมเชิงด้วย <laughs> เจ้านิ่มอีกเหรอเดี๋ยวก่อนแม่หยิบให้อยู่ในรถ รอแป๊บนึง อ้อนแม่นี่นะ เดี๋ยวฝนตกหาที่หลบฝนกันนะลูกนะแม่ขอพระพิรุณบอกขอให้ตกหลังเที่ยงคืน เออแม่ยังให้ข้าวหมายังไม่จบเลยลูก ราตรีนี้อีกยาวไกลลูกเอ้ย เป็นกำลังใจให้แม่นะบุญรักษาพระคุ้มครองลูกแม่ทำบุญทุกวันเอาบุญมาฝากน้ำตาลกับพวกนะลูก นะ ข้าวเลยลูกจอยกินเลย กินเลยลูกเออกินซะ กินซะลูก อ่ะแม่ให้แม่ให้เนี่ยอ่ะจอยอ่ะจอย จอยเนี่ยอ่ะ แม่ให้สองอัน เอาเลยลูก ด่างกี้แม่ให้ลูก อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะด่างอ่ะ เอาป่ะเร็วๆเอาขนมแล้วเข้าไปเร็วๆด่างอ่ะ ด่างเร็ว ด่างอ่ะเอาขนมแล้วเข้าไปลูกอ่ะน้องกี้อ่ะแม่ให้อีกอันหนึ่ง โทษนะที่แม่โยนให้ลูก แม่ให้สามสีลูกเอาไหมครับเออ แม่ให้แม่แดง กินเลยค่ะ แม่วางให้ดีๆอ่ะ กินเลยค่ะ ลูกรักของแม่ หักให้ละจะได้ไม่หล่นพื้นกินดีๆลูก อร่อยอร่อยกินดีๆสิอย่าให้หล่นพื้นดิ น่ะ เออหล่นพื้นแล้วน่ะเลอะทรายแล้วน่ะ เลอะทรายแล้วน่ะกินทรายเข้าไปไม่ดีลูกกินดีๆอย่าให้เลอะเลอะทรายลูก โอ้ลูกมารอเหรอลูกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะลูกนะแป๊บหนึ่งลูก พ่อจะน้ำตาลอ่ะแม่ให้อ่ะเดี๋ยวกินข้าวลูกอ่ะเจ้าลางแม่ให้ลูกอ่ะเออเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวกินข้าวลูกเออนอนกินซะลูกเออเออเออ กินข้าวลูกมา มาหาแม่มา มาเร็ว ดำมาแล้วดำมาแล้วมากินข้าวลูกมา ดำมาแล้ว อ่ะมาม่าให้มาม่าให้เอาจุยจุย อ่ะกินซะลูกกินซะเออ โอ้ใจร้อนนะเราเนี่ย <laughs> มากินตรงนี้มากินตรงนี้ อ่ะกินตรงนี้อ่ะอ่ะลังอ่ะ อ่ะกินข้าวลูกกินก่อนกินข้าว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 ก่อน อ่ะแม่ให้ขนมอีกอันอ่ะไป จับขนมสิดูเขาจับขนมสิดูยุยยุยดูเขานอนกินสิเออดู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 แผ่ขาอย่างเงี้ย ดูแผ่ขาอย่างงี้สิหย่อยอะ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 หย่อย อะหย่อยไหมลูกดำอะยุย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  เนี่ยเนี่ยกินอาหารด้วยนะคะเดี๋ยวลูกกินอาหารด้วยนะคะ แม่ให้หนูอีกอันดำเอาอีกป่ะคะดำอ่ะ อ่ะแม่ให้ดำอีกอันหนึ่ง อ่ะชอบกินขนมเราอ่ะ เดี๋ยวแม่ไปหาคนท้องก่อนอ่ะแท่งที่สามแล้วนะอืม หาแม่มามากินขนมมา มาเร็ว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 โถถังกะละมังลูก เดี๋ยวฝนตกหาที่หลบฝนด้วยนะคะอ่ะแท่งที่สามแล้วอุ้ยอุ้ยหล่นแล้วลูกขอโทษค่ะขอโทษค่ะลูกอะยุยอะยุยอะยุยแม่ไปแล้วนะไหนไหนไหนเจ้าแฝดเจ้าแฝดแม่ให้ลูกอ่ะเสือน้อยไปอ่ะเจ้าแฝดแม่ให้ลูกเอ้ยอ่ะอ่ะเจ้าแฝดแม่ให้ลูกอ่ะไปหิวยาง อ่ะ เสือน้อยมากินข้าวเร็วลูกอ่ะ กินเลยเดี๋ยวแม่เติมให้อีกกินไปก่อนอ่ะลูกอ่ะกินน้ำแข็งลูกอ่ะ กินน้ำแข็งก่อนกินน้ำแข็งก่อนเออคนท้องคนท้องยังไม่ต้องกินข้าวเอาใจแม่เร็วมากินน้ำแข็งก่อนเร็วๆคนท้องมาเร็ว โอ้ยตัวเล็กปีสองกินน้ำแข็งก่อนลูกคนท้องมากินน้ำแข็งเร็ว เร็วลูกเร็วมากินน้ำแข็งเร็ว โอ้ยไม่ต้องกินข้าวเอาใจแม่หรอกดูห้องเล็ก <laughs> นิสัยนะพวกเราเนี่ยนิสัย ไม่เกรงใจแม่เลยไม่สงสารแม่เลยพวกเราเนี่ยนะ หิวแล้วหิวแล้ววันนี้มีไข่ต้มด้วยแล้วก็มีไก่ มีไก่ ในซอสเกรวี่แม่ผสมข้าวมาให้นะ เออกินซะลูกกินซะมีไข่ต้ม มีข้าวมีอาหารเม็ดนะโอ้อร่อยอร่อยกินซะลูกกินซะ ตัวเล็ก คนท้องโอ้โหดูดูดูเนี่ยวันนี้แม่มีปลาหวานเนี่ยแล้วก็มีนมอัดเม็ดให้เอาป่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ <laughs> มา อ่ะบีสอง อ่ะตัวเล็กเอาไปตัวหนึ่งคนท้องคะ ไปกินกินกินอร่อยอร่อยอร่อย อ่ะตัวเล็ก บีสอง คนท้อง ตัวเล็ก อ่ะบีสอง คนท้อง อืมตัวเล็ก บีสอง คนท้องนมอัดเม็ดลูก <laughs> อ่ะตัวเล็ก บีสอง คนท้องคะ อ่ะตัวเล็ก บีสอง คนท้องอ่ะ last one อ่ะเอ๊หมดแล้ว มาขนม อืม คนท้องคะ อ่ะบีสองลูก หมดยัง หมดยังคะ อ่ะอ่ะบีสองอ่ะอ่ะ อ่ะตัวเล็กอ่ะ คนท้องคะ อ่ะอย่างนิ่มรสตับอ่ะอ่ะ อ่ะบีสองอ่ะ ตัวเล็กคะ อ่ะไปอืม <laughs> หมอมาปูที่นอนให้แล้วลูก อ่ะคนท้องคะ เดี๋ยวแม่ล้างพื้นก่อนนะลูกอืม อ่ะมาขนมให้ลูก <laughs> ดูดูความตั้งใจโอ้ย โอ้ยคนท้องคะเอาขนมไปกินค่ะหนวดแม่ปูที่นอนให้แล้วไปนอนกินดีๆไปลูกก่อนเดี๋ยวแม่ล้างพื้นก่อน เออยุยยุยยุยรอขนมกับแม่ <sighs> กวาดพื้นเสร็จแล้วเพื่อนๆนั่งพักก่อนหายใจก่อนยังไม่ได้เก็บไม้กวาด ล้างพื้นสะอาดละ อ่ะใครจะกินขนม ให้บีสองก่อน อ่ะให้ตัวเล็กค่ะ คนท้องคะเออหมาม่าให้ค่ะ นอนกินได้แล้ว อ่ะ นี่ของตัวเล็กค่ะ อันนี้ของ บี สอง ค่ะ อ่ะของ บี สองค่ะ อันนี้ของคนท้องนะคะ ของคุณแม่ อ่ะกินซะลูก มีคนปีนหาแม่ด้วยเดี๋ยวแม่ไปแล้วลูก อ่ะตัวเล็กอ่ะ คนท้องเดี๋ยวแม่จะไปแล้วนะ รักษาพระคุ้มครองแม่เปิด timer พัดลมให้แล้วแปดชั่วโมง นะคะ อาหารแม่หลบไว้ตรงนี้นะคะ เพราะว่าหลังคามันรั่วเขายังไม่มาซ่อมเลยแม่กลัวเดี๋ยวอาหารเปียกกลัวฝนตกแม่ปูที่นอนให้แล้วนะ น้ำสะอาดแล้วแล้วก็ห้องสะอาดหมดแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเก็บไม้กวาดแล้วก็ แล้วก็เรียบร้อยแล้ว นอนซะลูก ไหนเสือน้อยอ่ะอ่ะเจ้าบ่าวอ่ะแม่ให้ เอาแฝดอยู่ไหนเจ้าแฝดอยู่ไหนลูกเอาแฝดมาขนมมาลูกมาแฝดเอ้ย อ่ะแฝดแม่ให้ลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะเสือน้อยเอาไปแล้วเนี่ยอ่ะแฝดอ่ะ อ่ะเจ้าแฝดอ่ะแม่ให้เร็วๆแฝดอ่ะ แฝดอ่ะแม่ให้ลูก เออป่ะป่ะเออบุญรักษาลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันลูก ดีว่าไงลูกเป็นไงลูกดูกระดิกหางอ่ะหม่าม่าเอาขนมให้ลูกอ่ะให้โชคดีหม่าม่ามาเติมน้ำให้ลูกเอาขนมมาแจกเพื่อนๆหนูด้วยอ่ะเร็วๆ อันนี้หม่าม่าให้โชคดีค่ะ อายุยอายุย ไหนเป็นไงวันนี้สบายดีไหมเป็นกำลังใจให้บังเอิญนะบังเอิญยังรักษามะเร็งอยู่นะลูก ได้กลิ่นน้องหมาใช่ไหมอ่ามาม่าให้ขนม อ้าวลูกอ่ะกินขนมสิคะอ้าว มัวแต่ดมกลิ่นหมาดูสิฮะจะขนมมาเอาเอาขนมมาแล้วเนี่ยเนี่ยมา แล้วแล้วกระดิกหางแล้ว นี่เนี่ยหมอมาวางไว้ตรงนี้นะ หมอมาวางไว้ตรงนี้นะลูก อ่ะ วางกระจายหน่อยดีกว่าอ่ะ อ่ะลูกอ่ะมาแล้วมากินขนมแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวมาเติมน้ำให้ลูกอ่ะ มากินขนมนะอ่ะอันนี้โชคดี อ่ะอันนี้ของโชคดีค่ะเอาไหมคะลูกอายุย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 เอาไหมลูก เอาป่ะอ่ะมาวางตรงนี้นะเนี่ยมาวางตรงนี้นะเอาป่ะเอาป่ะกินเร็ว อายุยอายุยเนี่ยเนี่ยอ่ะ อ่ะปาไปกินไปเดี๋ยวแม่ไปเติมน้ำให้ดีครับแม่ไปแล้วนะลูกเดี๋ยวแม่ไปหาวันพระก่อนดูดูดู ดูจิได้กลิ่นหมาเราอ่ะ <laughs> เดี๋ยววันอังคารแม่พาหนูไปเช็คสุขภาพนะนะลูกนะเออเดี๋ยวแม่มารับตอนเช้าลูก เพราะว่าคุณหมออยู่ตั้งแต่สิบโมงถึงเที่ยงอ่าเดี๋ยวแม่พาหนูขึ้นรถนะวันอังคารนะลูกเอ๊ะเดี๋ยววันอังคาร วันอังคารแม่ต้องไปหาหมอน่าจะเป็นวันพุธคลินิกคลินิกปิดเป็นวันพฤหัสดีกว่าแม่ขอเปลี่ยนเป็นวันพฤหัสแม่มารับนะคะวันพฤหัสพาไปเช็คนะเช็คสุขภาพนะเพราะว่าหนูให้คีโมไปสี่เข็มละ นะพาไปเช็คดูว่าตกลงหายขาดไหมมะเร็งอ่ะนะโอเคนะลูกเป็นพฤหัสนะลูก พฤหัสแม่มารับนะ อืมเดี๋ยววันพฤหัสแม่มารับโอเคพรุ่งนี้เจอกันลูก <laughs> แม่เติมน้ำให้สะอาดแล้วนะเต็มเต็มแล้วนะถังอ่ะ <laughs> เนี่ยเติมให้เต็มแล้วค่ะตรงนี้ค่ะซ่อนอยู่ข้างหลังป้าย <laughs> ตัวนั้นก็ enjoy eating กินขนมใหญ่เลย อืมแม่ไปแล้วลูก บุญรักษาลูก ฝนตกหาที่หลบฝนนะคะ นะ โชคดีนะ เอาไหม ได้กลิ่นหมา เอาเปล่า แม่ให้เอาไหม เอาไหมคะ เอาเปล่า เร็วๆ แม่จะไปแล้วเร็วๆ ดึกแล้ว เอาไหม เอาไหมขนมมามัวแต่ดมกลิ่นหมานั่นน่ะฮะ เอาเปล่าแม่ให้ลูก อ่ะลูกอ่ะ อ่ะแม่โยนนะ อ่ะ อันนี้ อันนี้ของวันพระ อันนี้ของวันพระ อ่ะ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 หมูหยอง หมูหยองร้องเสียงดังเอาไปก่อนเลย อ่า อ่ะ อันนี้พิซซ่าลูก อันนี้ของพิซซ่า อะยุยอะยุยอะยุย
แมวงง
อ่ะอะยุยแมว แมวบอก หนูก็อยากกิน อ่าอ่าอยู่อ่ะ
แมวงง
อะยุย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 วันพระอะยุยอะยุย
ไม่ ไอ้แสบงง ไอ้แสบงง
เหมียวเหมียวเหมียวขี้อ้อนนะดูเหมียวขี้อ้อนนะดูอะดูเหมียวขี้อ้อนนะยุย ดีใจเจอแม่ลูกอ่ะอ่ะแม่ให้วันพระอ่ะ อ่ะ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 ลูกอ่ะอ่ะพิซซ่าได้แล้วไม่ต้องห่วงพิซซ่า
ยากน่ะนะกินที่ไหน
มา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 ให้เอาพิซซ่าอายุยอายุยลูก
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ค่อยกิน ไอ้นี่ไม่กิน
อายุยอายุยอายุยอร่อยลูกอร่อยอายุยอายุย
ไม่ไอ้นี่ไม่กิน ไม่ ดูมันคาบ
โอ้ดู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 วันพระอ่ะวันพระมามาให้ลูกอ่ามามาให้ลูก เออจะกินขนมขนมนิ่มนี่นะอ่ะอ่ะพิซซ่า อ่ะพิซซ่าหรือลิซ่าไปอ่ะอ่ะอ่ะ ลิซ่าลิซ่าอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะจะกินอย่างนิ่มด้วยหมามาให้ลูกเอาไป หมามาให้วันพระ